วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำผุดทับลาว อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับ ตรงนี้คือบริเวณตาน้ำของน้ำผุดทับลาวนะครับ น้ำใสมาก บริเวณนี้ห้ามลงเล่นน้ำนะฮะ ห้ามจับปลาบริเวณนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวแล้งแค่ไหน น้ำก็ผุดอยู่เรื่อยๆ เป็นตาน้ำ ชั่วนาตาปี นี่ก็ชาวบ้านนะ มาเล่นน้ำที่นี่กัน ฤดูร้อนนะครับ อุณหภูมิข้างนอกก็จะประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา แต่ที่น้ำผุดทับลาวเนี่ย ข้างในค่อนข้างจะเย็นนะครับ ส่วนน้ำไม่ต้องพูดถึงเลย ค่อนข้างเย็นมาก เคยเล่นแล้วครั้งหนึ่ง เย็นจริงอะไรจริง นี่ก็เป็นบริเวณน้ำผุดทับลาวนะครับ คนเล่นน้ำเยอะมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะครับ โอ้โห ความสนุกสนานของชาวบ้านก็คือความสนุกสนานของเรา เรามาดูความสนุกของชาวบ้านนะครับ ให้มาเล่นเองก็ขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่ได้เอาชุดมา อีกอย่างหนึ่งคนเยอะเกิน น้ำผุดทับลาว โอ้โห สนุกจริงจังนะ ครอบครัวนี้เล่นสนุกมากเลย ลูกเด็กเล็กแดงมาเล่นกันเต็มนะฮะ แต่ก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยเฝ้านะครับ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ลึกแต่ก็เป็นน้ำอ่ะนะ มีความอันตรายเกิด เกิดอันตรายได้ขึ้นทุกเมื่อนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ร่มรื่นนะที่นี่ ไม่ใช่แค่เด็กเล่นผู้ใหญ่ก็เล่นนะครับ โอ้ยิ่งมีลูกมีหลานพาลูกมาหลานมาเล่น ความสนุกจะคูณสองเข้าไปอีกความสนุกของพ่อแม่นะ ก็คือความสนุกที่พาลูกพาหลานมาเล่นจริงๆสนุกสนานกันทีเดียว มาสนุกสนุกกันไปเลย บรรยากาศร่มรื่นจริงนะนี่บอกเลย แน่ คนเยอะจริงวันนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เวลาเดินข้ามสะพานนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ มันลื่น ต้องระวัง นี่เริ่มปลายสายน้ำแล้วนะครับ เริ่มจะปลายสายน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายให้ดูนะฮะว่า สุดๆนั้นเป็นยังไง เริ่มจะสุดทางแล้วนะครับจริงๆก็ยังไปเล่นต่อได้อีกนะ ลึกเข้าไปอีกเล่นต่อได้อีก แต่ไม่ไปแล้วนะครับมันป่ารกละเริ่มรกละ น้ำผุดทับลาวเนี่ยไหลแบบชั่วนาตาปีมันเป็นตาน้ำ ไม่ว่าจะฤดูร้อนแล้งแค่ไหน น้ำก็ยังออกมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ นี่คือซุ้มด้านนอกนะครับ มีที่นั่ง ใต้ต้นไผ่ นะฮะ มีร้านบริการ ต่างๆร้านรวงต่างๆนะครับ อยากกินอะไรก็ออกมาซื้อกินได้เลย หรือจะบอกเขาว่าให้เอาเสื่อไปปูกินส้มตำไก่ย่างภูเขา ข้างเวนน้ำผุดก็ได้นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้เราขอจบคลิปนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับน้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ครับสวัสดีครับ